สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่PlutoStarChannel จ้าอ่ะกลับมาอีกแล้วนะฮะ <laughs> นะ <laughs> ยังไม่อาบน้ำเลยแต่ชุดรอดอเนี่ยวันนี้วันจันทร์นะฮะ โอ้โหฟังร้องอีก <laughs> จะดีเหรอเนี่ย มีคนเข้ามาดูด้วยเนี่ยอ่า โจโจอืมอืม ร้องมั่วเนี่ยร้องมั่วเนี่ย คงเป็นที่ฟ้าบันดาลที่โชคชะตาให้เรามาพบกันแต่มันก็ยังเล่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอ้ออ้อไอเรา พูดไม่ค่อยเก่งเธอเข้ามาอย่าอยากจะคุยท้าไปแต่ใจก็ยังไม่เคยที่จะกล้าพอสักครั้งเลยเย่เย่ แค่พบเธอสายตาเธอยิ้มให้กันมา ปั่นป่วนที่หัวใจหวั่นไหวยิ่งภายในใจ จี๊ดเลยไปไม่เคยถูกเย่เย่เก็บอาการไว้แต่ว่าใจซีดเลยคุยไม่เคยถูกเย่เย่แต่อยากให้รู้ว่ามันน่านะ <laughs> มันก็พอรู้ว่ามัวแต่มองด้วยตาไม่เข้าไปพูดคุยไม่รู้ก็คงไม่โดนสักคนเข้ามาแย่งเธอไป ก็เราเกิดมาพูดไม่ค่อยเก่งเจอทุกทีอยากจะคุยท้าทายแต่ใจก็ยังไม่เคยที่จะกล้าพอสักครั้งเลยโอ้โอ้แค่พบเจอสายตาเธอยิ้มให้กันมาเย่ ปั่นป่วนในหัวใจจนหวั่นไหวยิ่งภายในใจ จี๊ดเลยแย่ไปไม่เคยถูกเอ้ยเอ้ยเจ็บอาการไว้แต่ว่าใจซีดเลยคุยไม่เคยถูกอ่ะอ่ะแต่อยากให้รู้ว่ามันชอบจี๊ดเลยไปไม่เคยถูกอ่ะอ่ะแต่แอบทำเป็นใช่แต่ว่าใจซีดเลยคุยไม่เคยถูกอ่ะอ่ะแต่อยากให้รู้ว่ามันชอบเธอ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> โยโยอืมวันนี้สายสายไม้ไม่หลุดแล้วนะ <laughs> วันนั้นเลยเต้นสายไม้หลุดไปสองรอบอืม จีนเลยไปไม่เคยถูกอ้าวอ้าวเก็บอาการไว้ต้องว่าใจซีดเลยคุยไม่เคยถูกเอ้าเอ้าแต่อยากให้รู้ว่ามันชอบจีนเลยไปไม่เคยถูกเอ้าเอ้าแอบทำไม่ใช่ต้องว่าใจซีดเลยคุยไม่เคยถูกเอ้าเอ้าแต่อยากให้รู้ว่ามันชอบเธอ ชอบชอบชอบแล้วก็ชอบชอบเธอเธอเอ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 อ รู้ว่ามันชอบเธอ นะฮะ มาแถมให้เพลงกังนำกังนำ แป๊บนึงแป๊บนึง เพลงนี้สุดยอด แป๊บนึงนะลดเสียงเกมกัน นะ ปะ มามา อืมอืม อบกับกำนันซอย กำนันซอย พี่เพิ่งเคยมาหนีจากบ้านนามาหาน้องๆจ้ะแต่น้องงอแงหลบอยู่ห้องแอร์อย่างนี้ก็แย่สิน้องจ้ะร้อนอย่างนี้พี่มีวิธีนะ <laughs> แล้วไงวะ เลยเนินน้องจ้ะ คือลองสาดน้ำเด็ด ที่อย่างนี้ต้องลองสาดน้ำเด็ด โอ้ยเหนื่อย สาดน้ำเด็ดไป โอ้ยคนคนฟังอย่างฮาเลยคือลองสาดน้ำเด็ด อย่าเจอคอโชว์สวยพระหลวงพ่อโตทองเป็นโลโอ้จริงๆเกินโลนะเอ้ยกำนันคอโหวตงานปากน้ำโพ งานใหญ่โตโอ้น้องเขาชื่อโจเอาไม่ใช่ละ ว่า <laughs> เราไงนะตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอปะกองน้ำซอยอืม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 กองน้ำซอยอบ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 กับกำนันซอยอ่า กำนันซอยอบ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 ปะกำนันซอยเอเซซิเลเดอบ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 กับกำนันซอยเอ เซซิเลเดอบอบอบเอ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  โอ้ยเหนื่อย พักพัก โอ้ย เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงนะ อันนี้มันมาก คิดจะพักครับคิดถึงคิด คิดคิตตี้ไม่ใช่ละ นะ เออเหนื่อย เหงื่อแตกเลย <laughs> เอาอะไรดีวะ เออหาเพลงก่อน นะฮะ วันนี้ยาวๆนะฮะ เออ มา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  เอ้ย Nobody ลองเป็นนะ <laughs> นะฮะ มามา นี่เลยเพลงนี้เลย เราเราวันนี้เป็นพี่แบงค์วงแคน โอ้เยอะโอ้โอ้ <laughs> อยากเล่นนะดิอยากเล่นนะดิ โอ้ โดนเธอเฝ้ามองแทบตายตลอดเวลาว่าฉันจะทำอะไรเหมือนเป็นผู้ชายเจ้าชู้ ฉันเลือนเดินเพ้อไปมองผู้หญิงบางคนผู้ชายทุกคนไม่ได้ตั้งใจก็ใจมันเพ้อ พยายามจะคุยกับเธอให้เธอเข้าใจว่าทำไมผู้ชายชอบดูชอบมองผู้หญิง ธรรมดาจะมองไปเจอคนสวยเหมือนเธอฉันคงไม่อาจห้ามใจแค่เพียงอยากรู้ รู้รักเธอแค่ไหนแต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยยอม รู้สึกอึดอัดใจ อยากระบายให้เธอได้รู้ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้เจ้าชู้ถ้าเธอเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจคนเดินเซพะวงมาลงมาโลเลยถ้าโดนเธอต่อเขาเล่าลมมาดี เอ อาร์ เค ก็อยากให้จำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งที่คราวที่ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมที่ชายทุกคนนั้นเป็นต้องเผลอกันถ้าไม่ตะขิดตะขวงในใจนะคงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หรอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะบอก <laughs> โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เหงื่อแตก ทำใจโดนระแวงอยู่เป็นประจำคงทนอะไรพลาดไปก็โดนเธอทุกทีจออยู่ไกลมองโน้ตไม่เห็น บางคืนบางวันมีเป็นอันทำอะไรเพราะมันมันไม่ไว้ใจ อะไรไม่รู้ รู้รักเธอแค่ไหนแต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยยอม รู้สึกอึดอัดใจ อยากระบายให้เธอได้รู้ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้เจ้าชู้ถ้าเธอเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจคงเดินเซพวงมันลงเร็วเลยลงมาดอกเน่าลมมันดี เอ อาร์ เค แค่อยากให้จำทุกครั้งที่เขา ที่เราได้ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมที่ชายทุกคนนั้นเป็นต้องเผลอกันถ้าคงไม่ติดตัวหัวในใจนั้นคงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หรอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะบอก โอ้ยร้องมั่ว ร้องมั่ว <laughs> นะฮะ โยโย อือเย่เย่ อืมอืม วันนี้ก็คงนะเพลงสุดท้ายนะฮะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาต่อใหม่ <laughs> นะวันละคลิปวันละคลิป เล่นมันมากเพลงนี้เกมนี้ <laughs> เกมนี้ไม่เพลงนี้ รู้รักเธอแค่ไหน แต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยยอมโอ้รู้สึกอึดอัดใจ อยากระบายให้เธอได้รู้ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้เจ้าชู้ถ้าเธอเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจคงเดินเซพมมลงลงเลยคนโดนเขาตอกเข้าบรมดี เอ อาร์ เค แค่อยากให้จำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งที่เขาที่ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมที่ชายทุกคนนั้นเป็นต้องเผลอกันถ้าไม่ตะขิดตะขวงในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หรอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะเว้ย one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้เจ้าชู้ถ้าเธอเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจคนเดินเซพวงมันลงมันโลเลยถ้าเดินเธอต่อเขาเข้าลงมาดี เอ อาร์ เค แค่อยากให้จำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งที่เขาที่ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมที่ชายทุกคนนั้นเป็นต้องเผยกันถ้าไม่ตะขิดตะขวงในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หรอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะบอกลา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  ลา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  ลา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  โอ้ย ลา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  ลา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  ลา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  โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกนะ ดูเลยนี่ เอาให้จบเอาให้จบ เหงื่อแตกแล้วเนี่ยดูดู นะโฟกัสให้อ่ะดูเหงื่อแตกเหงื่อแตกนะฮะ เออ พอวันนี้พอแล้วพอพอพอกันที นะ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้ยเกมนี้แม่งมันเหี้ย บายเอ้ยแถมให้เพลงเว้ย เออลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมนค้นไปเท่าไรก็ยิ่งสับสน สุดลึกในใจคน ใครจะรู้จริง เย้เย้เย้ ฮะ ก็ถอดไปดิเป็นไร เย้ อืมทะเลกว้างไกลแล้วใครเราจะรู้ว่าสุดเส้นขอบฟ้า ตรงที่แผ่นน้ำเป็นประกายลึกลงจะเจออะไรจะมีสิ่งใดภายใต้ผืนน้ำสุดไกลที่ซ่อนอยู่ที่เธอเคยมองมันว่าดีเย้ เธอลองมองให้ดีๆลองหยุดมองและลองคิดอีกทีเธอหาทุกสิ่งที่เห็นเธอหาที่หมดนั้นเป็นภาพลวงตาทะเลแสนไกลไม่มีสิ้นสุดสีครามหมายความเหมือนใจมนุษย์ มันเหลือเกินจะรู้ ว่าเธอจะอยู่หรือไปสักวันถึงเธอที่เธอเคยไว้ใจตอนสุดท้ายไม่เป็นอยู่ฝัน มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยย้ำถึงถ้าหากตรงนั้นมันอันตราย ที่สุดจะไม่ใครเข้าใจข้างในใจฉัน ไอ้คิดอาบน้ำ ไปอาบน้ำ ตึมตึมฟ้างดงามเพียงใดจะอย่างไรมันก็ต้องมืดมนไม่ว่าใครต้องมีความจริงเก็บเอาไว้อยู่ในใจของคน โอ้ เธอรู้ใช่ไหม ว่าโอ้โอ้ความจริงกับความฝันที่ยังค้นมีเธอฉันหวั่นใจเธอในวันนั้นความเป็นจริงเหมือนไปทำร้ายเธอ โอ้โอ้ ให้เธอเสียใจ ว่าโอ้โอ้โอ้ ทะเลแสนไกลไม่มีสิ้นสุดสีครามหมายความเหมือนใจมนุษย์ หอนละมันเหลือเกินจะรู้เสียงสูงไม่มีนะว่าเธอจะอยู่หรือไปสักวันจะทนที่เธอเคยไว้ใจนั้นต้องสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝันเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยยังถึงถ้าหากตรงนั้นมันอันตราย โอ้ที่เธอจะไม่เคยเข้าใจข้างในใจฉัน เหนื่อย เหนื่อย พอไม่รอ <laughs> นะพอละเหนื่อย แถมให้แถมให้แค่เนี้ยแถมให้แค่เนี้ย เออ ขอบคุณที่ยอมดูจนจบนะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วบาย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 